สวัสดีครับวันนี้เราจะมาซ่อมไอ้นี่กันนะครับผม มีเครื่องมีเสียงดังตัวนี้เป็น คลิกร้อยยี่สิบห้า ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยนะ น่าจะเป็นตัวใหม่เพราะตัวที่ไม่ไม่มีกุญแจแล้วนะ เดี๋ยวมาดูนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงให้ฟังเสียง ก่อนซ่อมนะครับนี่แกะออกหมดแล้วนะครับ นะสตาร์ทเครื่องขึ้น คันนี้คันนี้ไม่แสนหกนะครับ แสนหก นะเสียง นะถ้าสมมติว่าเราอยากว่าเราอยากฟังเสียงว่ามันเป็นเสียงอะไร เราต้องเบิ้ลหน่อยๆเบิ้ลแบบนี้นะ นี่นะเบิ้ลเล็กๆ เห็นนะ เสียงก้านนั่นด้านในมันเคกนะครับผม เนี่ยก็จะเปลี่ยนแต่ก้านนะครับเปลี่ยนแต่ชุด ข้อเหวี่ยงนะคือข้อเหวี่ยงเนี่ย คือผมมีไว้รอสับเรียบร้อยเลยนะครับผมคือถอดของเก่าออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับแน่นเหมือนเดิม เห็นนะ เวลาเราลองรถก้านดังไม่ดังเราลองแบบนี้นะครับ เห็นนะ หมุนหมุนหมุนนิดเดียวนะ เนี่ย เราต้องดูด้วยว่าเสื้อมันมีรอยไหมเสื้อลูกแหวนมีรอยไหมนะครับแต่ยังไงก็ก้านนี่แหละอาการมาก่อนเลยนะครับผม นะก่อนซ่อมถ่ายดูก่อน แต่ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูนะว่าจะเป็นแบบไหน
เลยเดี๋ยวเสียง
เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ เห็นไหมติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นนะทำเสร็จแล้วนะครับ นะเบาๆ นะ เงียบๆ เห็นว่านิ้วเพิ่นนั่น เบรกบ่ทัน นี่นะครับผม เงียบนะใครสนใจที่จะ พาเครื่องนะเปลี่ยนเปลี่ยนก้าน เปลี่ยนก้านตัวนี้นะครับไอเสียงเสียงที่ออกมา ก่อนหน้านี้มันเป็นเสียงก้าน เสียงก้านตัวนี้นะก็ผมก็มีตัวนี้ยกออกเลยนะ ยกตัวนี้ออกแล้วก็ยกของผมเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยจับใส่แทนนะครับก็จะเงียบแบบนี้เลยนะครับ เห็นนะตัวนี้ผมก็จะเอาไป เอาไปซ่อมไปแซมไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนก้านกลางออกแล้วก็เอาไว้ใช้กับคันต่อไปนะครับพวกนี้ดีหมดนะ ด้านข้างดีหมดไอ้ที่ข้อเหวี่ยงที่ผมมีอยู่มีแต่ ตัวดีๆนะไม่มีตัวเสียนะครับ เนี่ยอย่างของพี่เขาก็ดีอยู่แล้วก็เอาไปพัฒนาต่อไปกับคันอื่นแบบนี้นะอันนี้รอสับได้เลยนะใช้เวลาประมาณน่าจะไม่กี่ชั่วโมงนะ สามสี่ ชั่วโมงน่าจะได้นะครับเสร็จเลยนะ ผ่าเครื่องอันนี้เปลี่ยนก้านนะเปลี่ยนก้านกลาง เปลี่ยนก้านกลางเสร็จเลยภายในไม่นานเท่าไหร่นะครับผม เห็นนะ อืมถ่ายเจ้าของรถหน่อยโอเคไหมครับผม
โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับ ช่างเป็นไงบ้างครับช่าง
ช่างโอเคครับผม
บริการดีมากเลยค่ะ
<laughs> บริการดีมาก
ประทับใจประทับใจ
ขอบคุณมากครับ เห็นนะประมาณนี้เห็นนะเห็นนะ นี้ข้อเหวี่ยงที่ใส่ไปนี่ผมก็ไม่ใช่ว่าใส่ไปให้ลูกค้าเฉยๆนะผมก็มีรับประกันให้อยู่นะว่าใช้ไปประมาณกี่วันกี่เดือนกี่ปีอะไรประมาณเนี้ยมาซ่อมแซมได้ฟรีแบบนี้นะ เห็นนะไม่มีปัญหาแน่นอน นะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ผมใส่เบาะก็เรียบร้อยแล้วนะอันนี้นะใครสนใจก็เข้ามา ทักถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า สาม เก้า หก สาม สาม นะครับในการเปลี่ยนข้อเหวี่ยง แล้วก็ทำเสื้อลูกแหวนด้านบนนะถ้าใครงานด่วนนะงานด่วนๆมาหาผมได้นะครับสำหรับคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบหรือว่า พี ซี เอ็กซ์ นะครับมาหาผมได้นะครับ นะผมรับทำรับจบนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ